โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้นะครับ ของเครื่อง serial number CDBEY2000030 นะครับ อาการที่แจ้งมาคือไฟไม่ออกนะครับ โอเค โอเคครับผม อันนี้นะครับ กดไม่สามารถเปลี่ยนไอ้นี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโหลดมา test ให้นะครับ นี่นะครับผม โหลด เดี๋ยวผมจะเสียบ test ให้ หลอดไฟไม่ติดนะครับ อันนี้เสียบแล้ว นี่ครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับผม ก็อาการตามที่แจ้งมาเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ หมดประกันแล้วนะครับผม โอเคนะครับ